สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่ 4 นะครับ Rules วันนี้เราจะเรียนใน topic Smart Study ในข้อ A และข้อ B นะครับ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 80 และ 81 ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวนะครับสำหรับข้อมูลโอเค เราไปเรียนกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ใน topic Smart Study ข้อ A บอกว่า Look at the picture below and say what you can see ให้เรามองดูรูปภาพข้างล่างนี้นะครับคำว่า below แปลว่าข้างล่าง และพูดสิ่งที่คุณเห็นนะครับ โอเคนะครับเราลองมาดูรูปที่1นะครับ รูปที่ 1 เด็กผู้ชายคนนี้ใช่ไหมครับ เราเห็นเนี่ยเราก็อาจจะมัน พูดได้หลายแบบนะครับนักเรียนอาจจะบอกว่าเขาทำการบ้านนะครับ เช่นอาจจะบอกว่า he does his homework เขาทำการบ้านของเขา ก็ได้นะครับ หรือนะครับเราจะตัดประธานออกไม่ต้องใส่ประธานข้างหน้านะครับ เอาแค่คำกริยาแล้วก็สิ่งที่เขาทำใช่ครับ ก็จะได้ประโยคว่า ทำการบ้านใช่ไหมอาจจะบอกว่า do homework do homework ก็คือทำการบ้านใช่ไหมครับ do homework ก็คือทำการบ้านใช่ไหมครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ประโยคที่ครูเต้ขอเพิ่มเติมให้ก็คือนะครับเนี่ยเขาเปิดไฟอยู่แสดงว่าทำตอนกลางคืนใช่ไหมครับเขาอาจจะนอนดึกอย่างเงี้ยนะครับ เราก็บอกว่า นะครับเขานอนดึกหรือประโยคที่บอกว่านอนดึกภาษาอังกฤษเนี่ยต้องพูดยังไงนะครับ ก็อาจจะพูดว่า stay up late stay up late นอนดึกนะครับ ถ้าจะบอกว่าเขานอนดึกก็อาจจะใส่ประธานก็คือ he เข้าไปข้างหน้าใช่ไหมก็อาจจะบอกว่า he stays up late เขานอนดึกประมาณนี้ ส่วนรูปที่2นะครับ รูปที่ 2 ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้เขาถูพื้นใช่ไหมครับ เราก็อาจจะบอกว่า she mop the floor she mop the floor หล่อนถูพื้นหรือหล่อนทำความสะอาด ถ้าจะบอกว่าหล่อนทำความสะอาดนะครับ จากคำว่า mop ที่แปลว่าถูพื้นแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่า เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่า clean ที่แปลว่าทำความสะอาดใช่ไหมครับ อาจจะบอกว่า she cleaned the floor ก็ได้เช่นกันนะครับโอเค ส่วนประโยคที่ครูขอเพิ่มเติมให้ก็คือนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาทำความสะอาดห้องของฉันอย่างเงี้ยต้องพูดภาษาอังกฤษยังไงนะครับแต่ขอตัดประธานออกไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นประโยคสั้นๆว่า clean my room clean my room ทำความสะอาดห้องของฉัน โอเคครับ ต่อไปเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังล้าง เด็กผู้หญิงคนนี้ล้างจานใช่ไหมครับ ก็อาจจะพูดเป็นประโยคเต็มๆว่า she does the washing up she does the washing up หล่อนกำลังล้างจานนะครับคำว่า does ใช่ไหมครับ ก็คือใช้กับประธานที่เป็น เอกพจน์ใช่ไหมครับ does she does the washing up ทีนี้ถ้าเปลี่ยนตัดประธานออกเลยจาก does เราจะใช้คำว่า do นะครับ โอเค เราจะใช้คำว่า do the washing up นะครับ เป็นสำนวนหรือประโยคที่ครูขอเพิ่มเติมให้ do the washing up จะแปลว่าล้างจาน โอเค do the washing up นะครับ ต่อไปรูปที่ 4 นะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้พวกเขาทำอะไรครับ พวกเขากำลังดูหนัง พวกเขากำลังนะครับ ดูจากนี้ตรงนี้น่าจะเป็นทีวี แล้วก็อาจจะเป็นกำลังดูหนังที่มันเป็นหนังที่มันน่ากลัวอยู่นะครับ เราอาจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเต็มๆว่า they watch scary movie พวกเขาดูหนังที่เป็นไงครับ scary ก็คือหนังที่มันน่ากลัว หนังผี หนังที่มันมีความน่ากลัวนะครับ ทีนี้ตัดประธานออกนะครับ ประโยคที่ครูเพิ่มเติมให้ก็คือประโยคนี้ครับก็คือ watch scary movie watch scary movie ก็คือดูหนังที่มันน่ากลัว โอเค ทีนี้รูปที่ 5 ครับ เด็กผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรครับ อย่างเช่นเราเห็นใช่ไหมเขาเล่นสเก็ตบอร์ดหนูอาจจะพูดภาษาอังกฤษว่า he plays skateboard เขาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะตรงตามรูปภาพเป๊ะเลย แต่ประโยคที่ครูขอเพิ่มเติมให้ก็คือนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้เขาเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมเขาเล่นนอกบ้าน เออ เล่นนอกบ้านภาษาอังกฤษก็คือ play outside play outside โอเค ต่อไปประโยคที่ 6 โอเค เด็กผู้ชายคนนี้เขานำขยะออกไปทิ้งใช่ไหมครับ เราก็อาจจะพูดประโยคภาษาเต็มว่า เราอาจจะพูดประโยคเต็มๆว่า he takes out the rubbish he takes out the rubbish เขาเอาขยะไปทิ้งนะครับ ทีนี้ตัดประธานออกไปก็จะได้ประโยคสั้นๆว่า take out the rubbish take out the rubbish เอาขยะไปทิ้ง เออ โอเคครับ ทีนี้เด็กต่อไปรูปที่ 7 ครับ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากวาดบ้านใช่ไหมครับ กวาดบ้านเป็นเราพูดไปประโยคเต็มๆนะครับ เอาประธานใส่เข้าไปด้วยก็คือผู้หญิงคนนี้ใช้เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ เราก็ใช้คำว่า she ก็คือหล่อนแทนใช่ไหมครับ ก็จะได้ประโยคว่า she sweeps the floor she sweeps the floor หล่อนกวาดบ้าน โอเคนะครับ นี่คือประโยคเต็มๆตัด ทีนี้ประโยคที่เพิ่มเติมให้ก็คือลองตัดประธานออกไปนะครับ เหลือแค่คำกริยากับสิ่งที่เขาทำใช่ไหม ก็จะได้ประโยคสั้นๆว่า sweep the floor sweep the floor กวาดบ้านนะครับ sweep the floor กวาดบ้านเป็นประโยคที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ แล้วก็เด็กๆเนี่ยนะครับ เราควรจะมีหน้าที่ของเรา แล้วก็มีการกวาดบ้านเอาขยะไปทิ้งนะครับ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน โอเค ทีนี้ต่อไปรูปที่ 8 ครับ รูปสุดท้ายแล้วนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้เขากินขนมใช่ไหมครับ ก็เป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วก็ใช้ประธานคือคำว่า he ใช่ไหมอาจจะพูดว่า he eats snack he eats snack เขากินขนม เออ นี่ไงกินขนมนะครับ snack ก็จะแปลว่าขนมใช่ไหมครับ ทีนี้ลองตัดประธานออกไปก็จะได้ประโยคนะครับตัดประธานออกไปประโยคที่ครูขอเพิ่มเติมให้นะครับ เพื่อที่จะไปเสริมนะครับ เพื่อที่จะไปนำไปปรับใช้กับ ข้อ B หรือเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนะครับ ก็คือ Eat snacks before dinner. Eat snacks before dinner. กินขนมก่อนกินข้าวเย็นก่อนทานข้าวเย็นอย่างนี้นะครับ เราก็จากรูปภาพเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดหรือแต่งประโยคได้หลาย ๆ ประโยคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในข้อ A ลองฝึกพูดสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมครับ ต่อไปไปดูข้อ B บ้าง ข้อ B เขาบอกให้เราทำอะไรครับ ข้อ B ก็คือจากรูปภาพที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้เลย เขาบอกว่า tick ทำเครื่องหมายถูก if the children have to do or they allow to do นะครับ ให้ติ๊กถูกนะครับ สิ่งที่เด็กๆต้องทำต้องทำนะครับ หรืออนุญาตให้ทำเราจะใส่เครื่องหมายถูกนะครับ ต้องทำในที่หมายถึงเด็กก็สามารถทำได้ช่วยงานได้ประมาณนี้ ส่วนเราทำเครื่องหมาย cross นะครับ เครื่องหมาย cross ก็คือกากบาทใช่ไหม If the children don't have to do or they are not allowed to do สิ่งที่เด็กๆไม่ต้องทำนะครับ ไม่ต้องทำหรือไม่อนุญาตให้ทำโอเค เราไปลองทำกันเลยนะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งดูรูปภาพนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้เขาเอาขยะไปทิ้งใช่ไหมครับเขาเอาขยะไปทิ้ง แต่ประโยคบอกว่า I don't have to take out the rubbish. I don't have to take out the rubbish. ฉันไม่ต้องเอาขยะไปทิ้ง ขัดแย้งกับรูปภาพไหมครับ ขัดแย้งกับรูปภาพชัดเจน แสดงว่าข้อนี้เราก็ใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปนะครับ They don't have to take out the rubbish เขาไม่ต้องเอาขยะไปทิ้ง แต่ว่าในรูปภาพนี้เด็กผู้ชายคนนี้เอาขยะไปทิ้งนะครับ ก็เลยต้องใส่เครื่องหมายผิด รูปที่2ครับ โอเค เด็กผู้ชายคนนี้ประโยคที่เราเรียนไปก่อนอันนี้คือเขาเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมครับ แล้วก็มีประโยคที่ครูเสริมเข้ามาก็คือคำว่า play outside นะครับ play outside เล่นข้างนอกใช่ไหมเด็กผู้ชายคนนี้นะครับเขาพูดว่า I'm allowed to play outside. I'm allowed to play outside. ฉันได้รับอนุญาตให้เล่นข้างนอก อ้าว มีคำว่า allow อยู่ใช่ไหมครับ แปลว่าอนุญาต ได้รับอนุญาต ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป ต่อไปรูปนี้ครับ รูปฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เด็กผู้หญิงสองคนนี้ใช่ไหมครับ เขากำลังดูอาจจะเป็นดูหนังอยู่นะครับ ประโยคที่เขาให้มานะครับนักเรียนลองขีดเส้นใต้คำว่า watch scary movie นะครับ ก็คือดูหนังที่มันมีความน่ากลัวใช่ไหมครับ ทีนี้ประโยคบอกว่านะครับผู้หญิงคนนี้นะ ผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาพูดนะครับคนเสื้อลายเนี่ยพูดว่า I'm not allowed to watch scary movies. ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ดูหนังที่น่ากลัวนะครับ ที่มีความน่ากลัว แสดงว่าข้อนี้นะครับ keyword คือคำว่า not allow ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็เราก็ต้องเติมกากบาทลงไป โอเคนะครับ ส่วนรูปนี้ล่ะเขาทำความสะอาดใช่ไหมครับ ประโยคที่ครูเสริมให้ก็คือคำว่าถูพื้นใช่ไหมหนูอาจจะพูดว่า mop the floor, sorry, mop the floor ก็คือถูพื้น ทีนี้มาดูประโยคที่เขาให้มานะครับ เขาบอกว่า I have to clean my room. I have to clean my room.
ฉันต้อง ทำความสะอาดห้องของฉันมีคำว่า have to ก็คือสิ่งที่ต้องทำใช่ไหมครับ ห้องของเราเนี่ยโอเค เราก็ต้องรู้จักทำความสะอาด รู้จักกวาด รู้จักถูนะครับ ก็เติมเครื่องหมายถูกลงไป นะครับ ต่อไปนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม เขากวาดบ้านใช่ไหมครับ กวาดพื้นอยู่นะครับ ประโยคที่เขาให้มาครูอยากให้ขีดเส้นใต้ก็คือคำว่า sweep the floor ครับ sweep the floor ก็คือ กวาดบ้านคำว่า sweep อ๋อกวาดพื้น sweep แปลว่ากวาดใช่ไหมครับ sweep the floor กวาดพื้น เด็กผู้หญิงบอกว่า เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่า I don't have to sweep the floor ฉันไม่ต้องกวาดพื้น แต่ในรูปนี้เขากวาดใช่ไหมครับ มันแสดงว่ามันเป็นไง มันขัดแย้งกัน ก็ตามเครื่องหมาย กากบาทเข้าไปนะครับ รูปนี้ล่ะ รูปนี้นะครับ ต่อไปรูปนี้ เด็กผู้ชายคนนี้ใช่ไหมเขาประโยคที่เราบอกไปก็คือเขาทำการบ้านใช่ไหมครับ do homework อย่างเงี้ย do homework อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแปลว่าทำการบ้าน แต่ในประโยคนี้ต้องการสื่อว่าเขานอนดึกนะครับนักเรียนก็ลองขีดเส้นคำว่า stay up late stay up late นะครับ แปลว่านอนดึก อ้าว แล้วประโยคเต็มๆล่ะ เด็กผู้ชายนี้พูดว่า I'm allowed to stay up late ฉันได้รับอนุญาตให้นอนดึก ให้นอนดึกได้ ฉันได้รับอนุญาตให้นอนดึกได้นะครับ เขาอาจจะทำงานการบ้านยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ปกครองพ่อแม่ก็เลยอนุญาตอ๋อโอเคทำงานให้เสร็จก่อนนอนดึกไม่เป็นไรประมาณนี้สักวันหนึ่งนะครับ แสดงว่าเขามีคำว่า allowed ก็คืออนุญาตใช่ไหม เราก็ต้องเติมเครื่องหมายถูกลงไป โอเคครับ ต่อไป เด็กผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมเขาล้างจานใช่ไหมครับ ล้างจานอยู่ ประโยคที่บอกว่าล้างจานนะครับ ที่ครูสอนไปในหน้าที่แล้วก็คือ do the washing up do the washing up ลองขีดเส้นใต้ได้เลย do the washing up แปลว่าล้างจานนะครับ the washing up ทีนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเลยพูดว่า I have to do the washing up ฉันต้องนะครับ ฉันต้อง ล้างจาน ก็ตรงตามรูปภาพเลย เราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป แล้วรูปสุดท้ายล่ะ รูปสุดท้ายนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้เขากินขนมใช่ไหมครับ แล้วประโยคที่ครูสอนในหน้าที่แล้วก็คือ eat snacks before dinner กินขนมก่อนทานข้าวโอ้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กินขนมก่อนทานข้าวเย็นก่อนทานข้าวเย็นคำว่า dinner แปลว่าข้าวเย็นใช่ไหมครับ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นเด็กผู้ชายคนนี้เลยพูดว่า I'm not allowed to eat snacks before dinner ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้กินขนมก่อนกินข้าวเย็น เราก็ใส่เครื่องหมายผิดลงไป เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาต โอเคครับ ก็จบลงแล้วสำหรับ topic Smart Study นะครับ ก็เป็นการฝึกพูดประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เป็นสิ่งที่เราต้องทำที่บ้าน สิ่งที่ผู้ปกครองไม่อนุญาตให้ทำที่บ้านนะครับก็เหมือนคล้ายๆกับเป็นกฎที่บ้านของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไป บ๊ายบาย